วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับสำหรับคนที่ไม่มี PayPal เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินเข้า Wallet ได้โดยตรงนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับสำหรับคนที่ไม่มี PayPal เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินเข้า Wallet ได้โดยตรงนะครับส่วนใครที่สนใจในเรื่องของการหาเงินฟรีต่างๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมยอดเงินที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับหก สามพันหกร้อยหก บาทไทยนะครับผมที่ผมได้จากการทำเงินฟรีมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำได้จริงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนคุณจะทำผ่านมือถือ Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า bucksify dot com นะครับเว็บนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ยอดฮิตมากๆณตอนนี้นะครับผมหลายคนเนี่ยใช้เว็บนี้ในการหาเงิน True Money Wallet เยอะมากนะครับเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็จ่ายจริงนะครับหนึ่งวันก็เข้าแล้วนะครับผมลิงก์สมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับพร้อมกับวิธีการสมัครนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปสอนสมัครไว้แล้วหนึ่งคลิปนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับส่วนการทำเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับทำง่ายมากนะครับผมเราต้องปรับ ความเข้าใจในตัวเราก่อนนะครับว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบในส่วนของการทำแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆว่าเราจะทำเงินจากเว็บนี้แล้วก็ถอนอย่างไรนะครับให้เราสังเกตด้านบนนะครับทุกคนเมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยเราจะได้รับจำนวน ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน อ่า บี เอ็กซ์ ที นะครับผม อันนี้คือจำนวนแต้มของเว็บนะครับ อ่ะผมมีประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่าผมนะครับในหน้าแรกเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของหน้ากิจกรรมเลยนะครับนี่ครับ จะมีการเช็คอินแต่ละวันด้วยนะครับผมให้เราสังเกตด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีแท็บสามขีดอ่ะต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทำอย่างไรนะครับก็แนะนำให้เราใช้ตัว Google Chrome นะครับเมื่อเราใช้ตัว Google Chrome เสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดไปที่สามขีดด้านบนขวามือตรงนี้สามจุดนะครับ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลือกไปที่ภาษานะครับผมแล้วก็กดแปลภาษาได้เลยนะครับ อ่ะกดมาที่สามขีดด้านซ้ายมือนะครับมันก็จะมีเมนูต่างๆเดี๋ยวเรามาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ แผงควบคุมก็คือหน้าแรก สองก็คือถอนเงิน สามก็คือกระเป๋าเงิน สี่คือประวัติการถอน อ่า ตรงนี้เป็น Offer Wall เกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับ เว็บนี้ทำเงินเกี่ยวกับการเก็บคะแนนโดยการตอบแบบสอบถามหรือการเคลมรายชั่วโมงเช็คอินหรือการแนะนำเพื่อนนะครับ อ่า ตรงนี้มีการอ้างอิงนะครับ ก็คือการแนะนำเพื่อนนะ เรามาดูที่เมนูถอนก่อนเลยนะครับ อันที่สองนะครับ การถอนเงินมีสองวิธี หนึ่งก็คือถอนเป็นเหรียญคริปโตนะครับ พวกบิตคอยน์พวกอะไรเนี่ย สองก็คือบัตรของขวัญนะครับ ไปดูอันที่หนึ่งก็คือคริปโตนะครับ เหรียญคริปโตเนี่ยก็จะมี Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum Ton อ่า Zcash แล้วก็เหรียญ Dash นะครับเนี่ยใครที่อยากจะได้เหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปถอนได้นะครับ ขั้นต่ำก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับ สองก็คือบัตรของขวัญ บัตรของขวัญเนี่ยที่หลายๆคนถอนกันก็คือ True Money Wallet นะครับ True Money Wallet เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับผมกดเข้าไป เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมนี่ตรงนี้จะมีรายการให้เราถอนเงินนะครับหนึ่งร้อยบาทใช้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บี เอ็กซ์ ที นะครับ อันนี้มันลดจาก สามหมื่น นะครับผมนี่เห็นไหม ผมเห็นหลายคนเนี่ยเขาถอน ห้าร้อย สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย เนี่ย หลายคนถอนเยอะมากนะครับ เว็บนี้เป็นเว็บที่ดีนะ ก็รีบเข้ามาทำนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่า ค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับการถอนเงินนะ โอเคนะครับ วิธีการถอนเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการถอน True Money Wallet นะครับ ผมสามารถถอนได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะครับ ก็เลือกไปแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูที่กระเป๋าเงินของฉันนะครับ กดเข้าไป กระเป๋าเงินของฉันเนี่ยก็คือคะแนนที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันจะแปลงค่าเป็นดอลลาร์ให้เราดูว่าเราเนี่ยมีกี่ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สี่จุดหกห้า ดอลลาร์นะครับผม สี่จุดหกห้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ยอดถอนทั้งหมดนะครับ ผมถอนไป แปดจุดแปด ดอลลาร์นะครับ แปดจุดแปด ดอลลาร์นะครับ ผมก็เกือบพันนะครับผม เอ้ย เกือบสามร้อยนะ ไม่ใช่เกือบพันนะ เกือบสามร้อยนะครับ ประมาณนี้ก็มีประวัติคะแนนต่างๆนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ ประวัติของฉันนะครับ ประวัติของฉันตัวนี้ก็เป็นประวัติส่วนตัวของเรานะครับ ผมไม่มีอะไรนะครับ ต่อมานะครับ เป็นช่องทางการทำเงินจากเว็บนี้นะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่เลยที่ไม่เคยทำนะครับก็ตรงนี้จะมีในส่วนของ Offer Wall และก็ของขวัญรายชั่วโมงนะครับ กดไปที่ Offer Wall นะครับผม Offer Wall เนี่ยก็เป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบสอบถามนะ ใครที่มีเทคนิคหรือว่าใครที่เคยทำแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยก็ลองเข้ามาทำดู ส่วนใครที่ไม่เคยเลยนะครับ เราจะต้องลองทำดูนะครับ อ่า ทีมบัคนะครับผม ยูโดนะครับ เป็นเว็บต่างๆเลยที่เราคุ้นเคยนะครับสำหรับการทำแบบสอบถามส่วนใหญ่ผมเองเขาจะทำในส่วนของเว็บไซต์นี้นะเนี่ยอันเนี้ยเพราะว่ามันได้คะแนนง่ายมากนะครับลองเข้ามาทำดูนะครับวิธีการทำกดเข้าไป แล้วเราก็เลือกแบบสอบถามที่เราจะต้องทำนะครับถ้ามันมีนะก็กดเข้าไปทำได้เลยนะครับมีหลายเว็บเราลองเข้ามาทำแล้วก็ลองเก็บคะแนนดูได้ต่อมานะครับผมอ่าของขวัญรายชั่วโมงกดเข้าไปตรงนี้จะเป็นการเคลมรายชั่วโมงนะครับใครที่มีเวลาว่างเราก็มากดเคลมได้ นะครับผมมันจะทำการสุ่มคะแนนให้เรานะครับซึ่งคะแนนตรงนี้มันไม่ได้เยอะนะครับผมเก็บฟรีได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่กดแก้แคปชั่นแล้วก็รอเวลาด้านล่างนะครับ สิบถึงสิบแปด บี เอ็กซ์ ทรี นะครับกด เรียกร้องตอนนี้นะครับ โอเคผมได้รับมาที่สิบหกนะครับบวกอีกสี่ อี เอ็กซ์ พี อ่า เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของคะแนนนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราเคลมรายชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับให้เรากดมาที่แผงควบคุมหน้าแรกเมื่อเราเคลมเสร็จนะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมอ่าโบนัสความภักดีนะครับตรงนี้จะเป็นการเช็คอินเหมือนการเช็คอินเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่อวันนะครับกดไป อันนี้เราจะได้รับยี่สิบคะแนนนะครับกดตกลง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเช็คอินเช็คอินได้ทุกวันนะครับผมอีกสิบหกชั่วโมงเราเข้ามากดต่อได้เลยนะครับ อ่าสิบสี่ชั่วโมงนะไม่ใช่สิบหกนะครับต่อไปนะครับเป็นภารกิจ quest นะครับผม quest ตรงนี้จะมี quest อยู่ อ่าทำ quest เนี่ยเราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับหลายคนเนี่ยทำภารกิจกันตรงนี้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันได้คะแนนเร็วนะครับอ่าตรงนี้เขาจะมีหัวข้อบอกว่าภารกิจนี้คืออะไรนะครับ กรอกแบบสำรวจนะครับ ต่อข้อเสนอสิบรายการนะครับ ก็คือเราจะต้องทำแบบสอบถามให้ผ่านนะครับทั้งหมดสิบรายการสิบครั้งเราจะได้รับคะแนนสองร้อยนะครับผมทำแบบสอบถามครบยี่สิบครั้งนะครับแล้วก็ผ่านด้วยเราจะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รับ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับจากการแนะนำเพื่อนนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ถึงเลยนะครับได้รับสองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบบาทนะผมคิดว่าน่าจะเป็นคะแนนนะครับผม ต่อมานะครับผมรับ ห้าพัน คะแนนจากการแนะนำเพื่อนนะครับได้รับรางวัลห้าร้อยคะแนนนะครับอันนี้คือได้สองต่อเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นภารกิจให้เราลองทำดูนะครับไม่ยากนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินได้ง่ายและก็ได้เร็วนะครับสำหรับคนที่เก่งในเรื่องของการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามพวกนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับวิธีการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากนะส่วนวิธีการถอนจริงๆเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วหนึ่งคลิปลองเข้าไปชมกันได้ผมจะแนบไว้ให้นะครับสำหรับวิธีการถอนแบบละเอียดเลยถอนอย่างไรเงินเข้าแบบไหนนะครับอันนี้ผมมาแนะนำช่องทางการหาเงินฟรีสำหรับเว็บไซต์นี้บอกเลยว่าเป็นเว็บที่มาแรงมากแล้วก็คนที่เล่นเยอะมากนะครับในส่วนของเว็บนี้ถ้าชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ